พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาควิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การวางเพลิงที่ต้องระวังโทษถึงประหารชีวิต การวางเพลิงที่ต้องระวังโทษถึงประหารชีวิต จะมีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง โรงเรือน เรือ แพ ที่คนอยู่อาศัย สอง โรงเรือน เรือ หรือแพ อันเป็นที่เก็บหรือที่ทำสินค้า สาม โรงมหรสพหรือสถานที่ประชุม สี่ โรงเรือน อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เป็นสาธารณสถานหรือเป็นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมตามศาสนา ห้า สถานีรถไฟ ท่าอากาศยาน หรือที่จอดรถหรือเรือสาธารณะ หก เรือกลไฟหรือเรือยนต์ อันมีระวางตั้งแต่ ห้า ตันขึ้นไป อากาศยานหรือรถไฟที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะ การวางเพลิงในสถานที่ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็คือ มีระวางโทษถึงประหารชีวิตครับ ในเรื่องนี้นะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งแปด มาตรา สองหนึ่งแปด บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดวางเพลิงเผาทรัพย์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรือน เรือหรือแพที่คนอยู่อาศัย สอง โรงเรือน เรือหรือแพอันเป็นที่เก็บหรือที่ทำสินค้า สาม โรงมหรสพ หรือสถานที่ประชุม สี่ โรงเรือนอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เป็นสาธารณสถาน หรือเป็นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมตามศาสนา ห้า สถานีรถไฟ ท่าอากาศยาน หรือที่จอดรถหรือเรือสาธารณะ หก เรือกลไฟหรือเรือยนต์อันมีระวางตั้งแต่ ห้า ตันขึ้นไป อากาศยานหรือรถไฟที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะ ต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ